หมอชอบเปรียบเปรยเหมือนกับว่าเราพนักงานบริษัท 100 คนเนี่ยการที่หลอดเลือดอุดตันขนาดใหญ่เนี่ยเหมือนกับพนักงานอาจจะเสียหายไป 70 เหลือแค่ 30 นะการที่พนักงานเหลือแค่ 30 เนี่ยจะให้ทำงานเหมือนกับพนักงาน100 คนเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้นะแต่การที่เราลากสายสวนเนี่ยถ้าทำสำเร็จเหมือนกับ 70 ที่จะเสียหายเนี่ยอาจจะเสียหายแค่ 10 หรือ 20 ซึ่งประสิทธิภาพมันจะดีกว่ากันมาก อาการแรกคือปากเบี้ยวนะฮะอาการที่ 2 คือลิ้นแข็งพูดไม่ชัด อาการที่ 3 ก็คือมีอาการครึ่งซีกคืออ่อนแรงหรือว่าชาครึ่งซีก ซึ่งอาการเหล่านี้มักจะเกิดขึ้นทันทีทันใดนะฮะถ้าอยู่ๆนั่งอยู่เฉยๆอยู่ๆปากเบี้ยวไปทันที อยู่ๆพูดไม่ชัดทันที ลิ้นแข็งทันที พูดอ้อแอหรืออยู่ๆอ่อนแรงหรือชาครึ่งซีกไปทันที อันนี้ให้สงสัยไว้ก่อนเลยว่าเป็นโรคหลอดเลือดสมอง ไม่อุดตันก็แตก ถ้าเป็นหลอดเลือดสมองแตกเนี่ยโดยทั่วไปถ้าแตกไม่มากเราให้ยาบรรเทาอาการ แต่ถ้าแตกรุนแรงอาจจะต้องผ่าตัดนะฮะแต่ในส่วนที่วันนี้เราพูดถึงเนี่ยเราพูดถึงหลอดเลือดสมองอุดตันนะถ้ายังอยู่ภายในเวลา 4 ชั่วโมงครึ่ง เราจะพิจารณาให้ยาละลายลิ่มเลือดนะแบบเฉียบพลัน ซึ่งจะต้องมีข้อบ่งชี้แล้วก็ต้องไม่มีข้อห้ามนะฮะแล้วก็มีการรักษาคือการลากสายสวนเพื่อดึงลิ่มเลือดออกมานะฮะซึ่งเป็นการรักษาที่ถือว่าซับซ้อนนะฮะ ก็หลังจากที่ได้ MRI แล้วนะครับ แพทย์ก็จะมาประเมินดูว่าตกลงแล้วเนี่ยหลอดเลือดที่อุดตันเนี่ยเป็นหลอดเลือดขนาดใหญ่หรือขนาดเล็กนะฮะ สามารถให้ยาละลายลิ่มเลือดได้หรือเปล่านะมีข้อห้ามอะไรไหมมีข้อบ่งชี้ได้ครบถ้วนไหม ถ้าสามารถที่จะให้ยาละลายลิ่มเลือดได้นะฮะภายใน 4 ชั่วโมงครึ่งเนี่ยคุณหมอก็จะให้ยาละลายลิ่มเลือดไปก่อนนะฮะ ในขณะเดียวกันถ้าผู้ป่วย คนนั้นเนี่ยมีหลอดเลือดแดงใหญ่อุดตันแสดงว่ามีโอกาสที่ยาละลายลิ่มเลือดเนี่ยจะไม่ได้ผลนะฮะหลังจากที่ยาให้ยาหมด 1 ชั่วโมงเนี่ยลิ่มเลือดยังไม่สามารถหลุดออกมายังไม่สามารถละลายได้สำเร็จคนไข้ยังมีอาการอัมพฤกษ์อัมพาตหรือว่าอาการสมองขาดเลือดเหมือนเดิมการใส่สายสวนก็เหมือนเป็นดาบที่ 2 การรักษาที่ 2 ที่จะช่วยดึงลิ่มเลือดออกมาเพื่อให้สมองเนี่ยขาดเลือดน้อยลงหรือว่าการฟื้นตัวได้ดีขึ้นครับ ผู้ป่วยเนี่ยหรือญาติเนี่ยอาจจะคุ้นเคยกับ การใส่บอลลูนนะฮะซึ่งก็จริงๆก็คล้ายๆกันเพียงแต่ว่าเครื่องมือที่เข้าถึงเนี่ยมันคนละแบบกันบอลลูนคือการไปถ่างขยายนะแต่ว่าการลากสายสวนเนี่ยคือเครื่องมือเนี่ยมันสามารถไปเกี่ยวเอาลิ่มเลือดออกมาได้การลากสายสวนเนี่ย เราจะทำในกรณีที่เป็นหลอดเลือดใหญ่เท่านั้นนะฮะซึ่งถ้าเป็นหลอดเลือดฝอยแน่นอนสายสวนเนี่ยมันขนาดใหญ่เกินไปมันไม่สามารถจะไปลากได้ ซึ่งมันมีประโยชน์ก็คือว่าถ้าเราสามารถที่จะลากลิ่มเลือดอันนี้ออกมาได้ความเสียหายของสมองเนี่ยมันน้อยลง เนื่องจากถ้าเราไม่ลากลิ่มเลือดเนี่ยสมองส่วนที่เสียหายจากหลอดเลือดขนาดใหญ่อุดตันเนี่ยจะเสียหายเป็นวงกว้าง มีโอกาสที่จะอัมพาตรุนแรงนะอาจจะซึมอาจจะหมดสติอาจจะแบบไม่ตื่นหรือว่ามีโอกาสเสียชีวิตได้สูงนะฮะ ก็สำหรับผู้ป่วยที่มีอาการอัมพฤกษ์อัมพาตนะครับที่สงสัยว่ามีหลอดเลือดสมองอุดตันนะครับหรือแตกก็แล้วแต่เนี่ยขอให้มั่นใจได้เลยว่า ทางโรงพยาบาล Nakornthon เนี่ยมีการรักษาที่มาตรฐานนะฮะเรามีทีมแพทย์ที่ดูแลการรักษาทั้งสองส่วนนี้ตลอด 24 ชั่วโมง ซึ่งเป็นหมอระบบประสาทเป็นแพทย์ระบบประสาทคอยประเมินอยู่ตลอด หมายถึงว่าถ้าผู้ป่วยมาที่ห้องฉุกเฉินเนี่ยมีแพทย์ระบบประสาทเนี่ยไปประเมินตั้งแต่หน้างานเลยนะฮะถ้าผู้ป่วยเนี่ยเข้าเกณฑ์ในการให้ยาละลายลิ่มเลือดก็ให้ยาละลายลิ่มเลือดนะตามข้อบ่งชี้ถ้าสมมุติว่าจำเป็นที่จะต้องใส่สายสวนเพื่อลากลิ่มเลือดก็มีทีมแพทย์อีก1ชุดเพื่อจะลากสายสวนซึ่งอันเนี้ยโรงพยาบาล Nakornthon พร้อม 24 ชั่วโมงครับ